Já lançaram a do Creu, também a do Titanic. Agora eu tô lançando a
เลยครับติดต่ออะไรครับเนี่ย
นะคะ
ครับ
จะพอดีว่าจะถามว่าถ้าสมมติว่า จะขึ้นแก๊งใหม่อะค่ะแต่ว่ามันมีคนหนึ่งที่ติดธุระจริงๆอะค่ะที่ไม่ ที่เข้ามาไม่ได้ตอนรับที่เข้า
อ๋อไม่มีปัญหาเดี๋ยวตามมาทีหลังอันนี้จะขึ้นแก๊งอะไรครับเนี่ย
อ่า แมกนิฟิกค่ะ
อะไรนะครับ
ชื่อแมกนิฟิกครับนะ
มาเดี๋ยวแป๊บนึงนะมาจากไหนกันครับนี่
แบ็คมีสิบ
จากเพื่อนๆกันเนี่ยค่ะมาทำ
เป็นหญิงล้วนเหรอครับ
ไม่ไม่ครับผสมครับ
อ๋อโอเคครับ ตกใจนึกว่าหญิงล้วนมาหน้าพี่ซีดเลย
<laughs> ไม่ใช่ครับ
หน้าซีดเลย
เห็นมีแต่สาวๆมานะคะเนี่ย
ทำไมโลกคุยเลยเนี่ย
ผมเห็น
โอ
ถ้า
ลูก
เคค่ะ
สักแบบว่ามาสัก 16 17คนแบบเนี้ย
น้าเดินยืดมาเลยครับคุณน้า
อ่
มีปัญหาไหมครับ
ในครั้งแรกมา16 17ไม่มีปัญหาค่ะแต่ว่าขอความกรุณาก็คือภายใน24ชั่วโมงอะค่ะก็คือจะต้องเติมในส่วนของสล็อตให้ ครบในส่วนของ20คนนะคะขั้นต่ำ
โจจีเหรอ
อ๋อหมายถึงเราขึ้นก่อนได้ประมาณแบบ17คนแต่ว่าก็ต้องมาเติมอีกทีนึงให้ครบใช่ไหมคะ
ทุก ใช่ค่ะภายใน24ชั่วโมงค่ะ
24ชั่วโมง
อืม
อ๋อ
น่าเดินจู
โอเคครับ
แก๊งไม่มีสิทธิ์เหรอไม่มีสิทธิ์อะไรครับ
ใช่ครับแล้วก็ในครั้งแรกอะค่ะก็คือให้ตีแก๊งคอยมาทำการเปิดสล็อตให้เรียบร้อยก็คือในครั้งแรกเนี่ยเปิดเท่าไหร่ก็ได้แล้วคือหลังจากนั้นนะคะก็จะคือจะสามารถเปิดได้วันละหนึ่งสล็อตเท่านั้น
แก๊งไม่มีสิทธิ์อะไรครับเนี่ย อันนี้คืออะไร แก๊งไม่มีสิทธิ์อะไร
อ๋อโอเคครับ
เอาลูกชายพี่ไปอยู่ด้วยได้ไหม
ได้ครับต้อนรับเลยขาดอยู่คนขาดอยู่
โจคุย
อ๋อ ให้หนูว่าแก๊งเขาเป็นกระทืบเหรอหนูอยู่นี่แหละ
สวัสดีครับ
ประมาณนี้ค่ะอันนี้มีข้อสงสัยอะไรเพิ่มเติมไหมคะ
เห็นหัวสองสีแล้วเหมือนจีจาร์ดเลย
เราพวก
แก๊งไม่มีสิทธิ์
ลงสูตรลงเสื้อผ้าลงอะไรแบบเนี้ย
อ๋อลงสูตรลงสูตรลงได้ตามรอบเลยค่ะถ้าเกิดสมมติว่าเราขึ้นแก๊ง
ชื่อแก๊งเขาชื่ออะไรวะ
เสร็จปุ๊บแล้วก็คือเราก็รอดูประกาศจากทางทีมงานก็คือทาง นิตยสารของ What Closing ได้เลยว่าแบบว่าลงสูตรได้วันที่เท่าไหร่อะไรยังไงก็คือส่งสูตรตามรอบการลงได้เลยแต่ว่าในช่วงที่ยังไม่มีสูตรอะค่ะก็คือจะให้หาถ้าเกิดเราต้องการที่จะร่วมกิจกรรมภายในเมืองเนี่ยก็หาในเรื่องของเครื่องแบบทดแทนแล้ว
โจ
อืม
ก็มาแจ้งกับทางสภาก่อน
โจมึงดู
เพื่อให้สภาได้ทำการประกาศให้ว่าเราจะใช้
เสื้อเขาดิ คายเบบี้อ่ะ
ชุดนี้นะในการเข้าร่วมกิจกรรมอะไรต่างๆ
อะไรพ่อ
เสื้อเขาว่าคาย
ไม่ว่าจะเป็น Airdrop Black Market หรือ
เบบี้
แล้วพ่อใครไหมล่ะ
ว่าการงัดร้านอะไรต่างๆประมาณนี้ค่ะ
ยังไม่ได้
อืม
ใครเหงา
เคี้ยว
เราค่าลงนี่คือยังไงคะคิดยังไง
ยังไม่ได้เคี้ยวเลยเขาไม่เอา
เอ้า
ค่าลงในสำหรับโควต้าของแก๊งใหม่
เขาไม่เอาเพราะอะไรวะ
ใครไม่เอา
รู้สึกว่าถ้าไม่ผิดก็
เขาไม่เอาเพราะอะไร
ใครไม่เอา
คือน่าจะไม่เสียนะคะแต่ว่าจะ ที่แน่ๆจะเสียแน่ๆเลยก็คือถ้าเกิดสมมติว่าเราทำ
<laughs>
เอาคำไรโอะใครไม่เอาหรอก
ในเรื่องของขนาดไฟล์ ของชุด
เขาไม่เอาเพราะเขามี
ไปส่งให้กับทางทีมงานผิดอันนี้น่าจะมี
พอ
ค่าลงแน่นอน
<laughs>
อ๋อโอเคค่ะ
โอเคครับ
สวัสดีครับเดี๋ยวขอนิดนึงนะครับโปรโมทร้าน จอจู้นักจุ่มในตำนานครับถ้ามีใครจุ่มก็
อ่ะ
เอาไว้
ที่ อะไร <laughs> โอเคครับอยากเล่นครับอยากเล่นครับโชคดีครับ
แล้ว